ภาพเป็นเส้นเลยนะครับ แพจอจะพ่วงกับแพชาร์จนี่เลยนะครับ ตัวชุดชาร์จให้ออกด้วยนะครับ เหมือนมันจะติด ลองจอนี่ต้องลองประมาณสัก ยี่สิบนาทีครับ หรือว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK ZOYER นะ วันนี้เราจะมารีวิวการเปลี่ยนหน้าจอ Samsung A ศูนย์ สาม S นะครับ Samsung A ศูนย์ สาม S ครับ หน้าจอเป็นเส้นนะครับ นะครับ อันนี้ดำนะครับ ถ้าสกรีนก็ได้อยู่นะครับ จะมีอาการร่วนๆนิดนึงครับ นะครับ ภาพเป็นเส้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำได้เลยนะครับ อันดับแรกปิดเครื่องก่อนนะครับ อันดับต่อไปก็จิ้มถาดซิมเลยนะครับ แล้วต่อไปก็นำเล็บสอดครับ หรือว่าแผ่นพลาสติกนะครับ ถ้าใครไม่มีเล็บก็แผ่นพลาสติกได้นะครับ รออย่างนี้อย่างนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ เวลาดึงฝานี้ควรระวังนะครับ จะเป็นแพร อยู่ใต้บอดี้นะครับ ค่อยๆแงะนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวแพรอยู่ด้านนี้ครับ แล้วต่อไปก็นำไขควงมาขันน็อตนี่ครับ ด้านบนนี้ออกให้หมดนะครับ เครื่องนี้ เหมือนจะเคยซ่อมเคยแกะมาแล้วครับ น่าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับสติกเกอร์ แบตเตอรี่มาจากโรงงานจะเป็น โลโก้ซัมซุงนะครับ ต่อไปก็ยกฝานี้ออกเลยนะครับ นี่มีเดือยตรงนี้นะครับ ถอดแผ่นสแกนนี้ออกนะครับ แล้วต่อไปก็ขั้วถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับ ก็ถอดแผ่จอเลยนะครับ แล้วต่อไปก็ขันน็อตด้านล่างนี้ด้วยนะครับ จะมีตัว แผ่จอด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เป็นแผ่จอ ชุดชาร์จด้วยนะครับ น็อตนี้เก็บไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ งัดฝาครอบมันออกครับ อุ้ย งัดฝาครอบมันออกครับ นี่ครับ แพจอจะพ่วงกับแพชาร์จนี่เลยนะครับ อันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปวางแท่นความร้อนนะครับ ถ้าใครไม่มีแท่นความร้อนก็ใช้ไดร์เป่านะครับ ถ้าใคร ไม่รู้วิธีเป่ายังไง ไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้ที่ผมทำไว้นะครับ โอเคครับ อันดับต่อไปเราก็นำแผ่นโลหะนะครับ เราขอบจอนี้นะครับ ถ้าเว้นถ้าวางแท่นความร้อนจะออกง่ายหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนจะเคยเปลี่ยนจอมานะครับ เดี๋ยวต้อง ตัวชุดชาร์จให้ออกด้วยนะครับ เหมือนมันจะติด ติดตัวแพนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นับต่อไปแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เก็บเศษกาวนะครับ เก็บเศษกาวเศษกระจกหน้าจอนี้นะครับออกให้หมดนะครับ เราเราเราอย่างนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เพื่อไม่ให้คลิปยาวนะครับ ทำความสะอาดให้หมดนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นจอใหม่นะครับนี่อันดับแรกเราต้องลองจอใหม่ก่อนนะครับ ลองจอนี่ต้องลองประมาณสัก ยี่สิบนาทีครับ หรือว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ก็ลองเสียบสายชาร์จด้วยนะครับ อ่า อ่าโอเคนะครับ ชาร์จเข้า เดี๋ยวเราไปติดกาวกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็นำ แผ่น พลาสติกสีฟ้านี่ออกนะครับ แล้วต่อไปก็เอา เทปสีฟ้านี่ออกนะครับ ไปกาวสองหน้านะครับ แล้วก็ติดลงไปเลยนะครับ พยายามดันให้ห่างจากขอบจอประมาณสองมิลนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วต่อไปก็เอากาวมาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ เว้นไว้นิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เว้นไว้ประมาณนี้นะครับ ตรงไหนแล้วก็เช็ดออกด้วยนะครับ แล้วต่อไปก็นำจอเลยนะครับ ก็แพรชาร์จนะครับ กับบอลนะครับ ใส่แพรจอนะครับ กบให้แน่นๆนะครับ โคเบ็ดนะครับ ใช้ยางรัดมารัดนะครับ มานี่นะครับ เครื่องนี้เลยวะ
ตัวเครื่องก้นชาติไปอ่ะ
แล้วต่อไปก็เปิดเครื่องนะครับ นี่ก็นำสกอตเทปมาติดนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทิ้งหนึ่งชั่วโมงแล้วก็แกะ สติกเกอร์ครับยางรัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ